กิจกรรมครบรอบ สี่ ปีต้องใช้ Zeny ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามารับชมกัน
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE และยังมีบริการเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบน LINE มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆนะครับ ได้ประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าเราจะต้องเตรียมเงิน Zeny ในการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย เราจะต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่บ้างนะ ก็อันดับแรกเลยครับ เปลี่ยน high class เราจะต้องใช้ Zeny นะครับ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพัน Zeny อันดับที่สองนะครับทำ Shadow ฟ้า ก็คือทำ quest level ห้าสิบ กับเลเวลหกสิบเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับ Shadow ฟ้ามานะ ต้องใช้เงินทั้งหมด สอง ล้าน Zeny นะ อันดับที่สามนะครับ ก็คือ quest level เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็เลเวลเก้าสิบเก้า quest level เจ็ดสิบ เพื่อนๆจะได้เซต No Base มานะครับ แล้วก็เลเวลแปดสิบ ได้หมวกไลเวิร์ด เลเวลเก้าสิบ ได้ใบ certificate level เก้าสิบเก้า ได้แหวนกิจ สี่ ปี รวมทั้งหมดนะครับ เราต้องใช้เงินทั้งหมด สี่ ล้าน Zeny อันดับที่สี่ บวกเก้าเซต No Base คือเมื่อเพื่อนๆผ่าน quest level เจ็ดสิบ มานะครับ เพื่อนๆได้เซต No Base มาแล้วใช่ไหมสามอย่างนะครับ ก็คือเสื้อมัฟรองเท้าที่มันจะสามารถตีบวกเก้าได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เพื่อนๆต้องไปซื้อใบตีบวกนะครับที่ห้องกิจกรรม โดยใบบวกเก้า หนึ่งใบนะครับเขาขายอยู่ที่ สิบ เอ็ม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะบวกให้ครบเซตเลยนะครับ เพื่อนๆต้องใช้เงินทั้งหมด สามสิบ ล้าน Zeny อันดับที่ห้านะครับก็คือแลกหมวก โอ ซี พี ใช้เงินทั้งหมด หนึ่ง ล้าน Zeny นะ อันดับที่หกนะครับก็คือแลกประดับใช้เงิน หนึ่ง ล้าน Zeny เหมือนกัน อันดับที่เจ็ดนะครับแลกคอร์สสามส่วนบน คือคอร์สที่เขาให้มานะครับมันจะเป็นใส่ชิ้นเดียวนี่แหละ แต่ว่ามันจะคุมไปเลยส่วนหัวส่วนตาส่วนปาก ค่าแลกคอร์สในส่วนนี้นะครับจะเสียเงิน หนึ่ง ล้าน Zeny แล้วถ้าเกิดใครอยากเอาคอร์สนี้ไปออฟหินอาชีพนะครับแบบติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆจะต้องเสียอีก ยี่สิบ เอ็ม รวมๆแล้วคอร์สสามส่วนเนี่ยเพื่อนๆจะใช้ Zeny ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เอ็ม นะและอันดับที่แปดนะครับก็คือ costume ในส่วนของกาเมนหรือว่าส่วนปีกค่าแลกคอร์สนะครับก็คือ หนึ่ง ล้าน Zeny ค่าออฟหินอาชีพนะครับแบบติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ ล้าน Zeny รวมๆแล้วไอ้ปีกเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้เงินทั้งหมด สิบเอ็ด ล้าน Zeny ก็เอาทุกลำดับมาบวกกันนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเงิน เจ็ดสิบเอ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพัน Zeny แล้วนะซึ่งทั้งหมดนี้ผมยังไม่ได้รวมการตีบวก Shadow ฟ้ากับแหวนกิจกรรมครบรอบ สี่ ปีนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันต้องใช้ดวงมาประกอบด้วยซึ่งมันไม่สามารถบอกเป็นตัวเลขเป๊ะๆได้แต่ผมลองเอาตารางการคำนวณเนี้ยไปให้ เอ ไอ มันคำนวณให้นะครับมันก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยโอกาสที่เราจะตีบวก Shadow เนี่ยได้บวกเจ็ด หนึ่งชิ้นนะมันคำนวณมาให้คร่าวๆนะครับว่าต้องใช้การตีเนี่ยจำนวนครั้งอยู่ที่ สิบสี่ ครั้งใช้ Echo Stone นะครับอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสาม ก้อน อีลูกับโอลินะครับใช้อย่างละ สิบสี่ ก้อนแล้วก็เงิน Zeny นะครับ สี่ล้านสองแสนสี่ หมื่นแปดพัน Zeny ซึ่งอันนี้ผมไม่รับประกันนะว่ามันจะตรงหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวกิจมาเดี๋ยวผมลองตีบวกดูว่า เอ ไอ มันจะฉลาดหรือเปล่านะครับ มันจะประมาณเท่านี้ไหมนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลตัวเลือกแล้วกันนะครับ เอาไว้พิจารณาดู ส่วนแหวนกิจกรรมครบรอบ สี่ ปีเนี่ยเดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งเลยเป็นแหวนโดยเฉพาะเลยนะครับ จะได้รู้วิธีการตีบวกวิธีการ enchant ด้วย เพราะว่าแหวน สี่ ปีอาจจะมีบางคนที่ทำแล้วก็บางคนที่ไม่ได้ทำก็เลยไม่ได้เอามารวมตรงนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่รับชมแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์เหมือนเดิมครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโคล่าคลาสด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ